Can't wait, can't wait for your love. Can't wait, I can't wait, can't wait for your love. Can't wait, I can't wait.
มุมมองการถ่ายอาหารทั่วไปนะครับ ที่เราเห็นกันทั่วไปในท้องตลาดตอนนี้ก็ เท่าที่ผมสังเกตดูก็จะเป็นมุม สี่สิบห้า องศา โดยปกตินะครับ แล้วก็ lighting ที่ให้กับจานอาหารนั้นๆ ก็จะเป็นแบบว่าให้ดูย้อนแสงนิดๆ ภาพที่เกิดออกมาจะได้ดูแบบว่ามีมิติ แต่ถ้าสำหรับ สำหรับการถ่าย food fashion เนี่ยครับ ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น คอนเซปต์ในการทำงานแต่ละครั้งอาจจะต้องอิงธีม อิงว่าตอนนี้กระแสสังคมชอบอะไร อิงว่าตอนนี้สีไหนมาแรงครับ เพื่อที่ภาพนั้นจะได้ออกมาเป็นภาพอาหาร ที่ดูเป็นแฟชั่นมากขึ้น คราวนี้มาถึงเรื่องการถ่ายภาพอาหารในสไตล์ของตัวผมเองนะครับ ผม จะไม่ไม่ชอบงานถ่ายภาพอาหารที่ดูใสดูเคลียร์ดู clean ไปทั้งทั้งหมดครับ ผมจะชอบถ่ายให้มันเกิดมิติ มี depth มีแสงเงาครับ ในตัวของผมเองที่ผมเน้นเน้นนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของโทนของสีภาพครับ ที่ว่าในส่วนของไฮไลท์ในส่วนของ middle tone หรือว่า shadow ครับ ต้องดูมี detail มีรายละเอียดทั้งหมด สำหรับงานของผมในหนังสือ Food Stylist Magazine ผมเริ่มงานกับ Food Stylist Magazine มาตั้งแต่เล่มที่สามครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ของหนังสือมาพอสมควร ว่าจะหาจุดไหนที่มันพอดีเหมาะสมกับหนังสืออาหารแนวหัวใหม่อย่างนี้ครับ เข้ามาตอนแรก คนมองว่า Food Stylist Magazine อาจจะดูเป็นหนังสือที่แรง หนังสือที่แบบว่า อาหารกับแฟชั่นจะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง แต่ว่าทุกวันนี้ครับผมว่าเริ่มเริ่มมีคนมองเห็นแล้วว่า Food Stylist Magazine สามารถทำตรงนั้นได้ครับสำหรับ เมนูอาหารที่ผมจะถ่ายในวันนี้นะครับ ชื่อเมนูว่ากุ้งพันอ้อยครับ ซึ่งเป็นอาหารของเวียดนาม main ของ lighting ของปกเล่มนี้ครับที่ผมใช้นะครับผมอยากให้ lighting ที่ออกมาดูเหมือนว่า กำลังมองงานศิลปะที่ถูกแขวนอยู่บนผนัง การจัด lighting ก็คือจะให้เฉียงๆมาจากจากด้านบนซ้าย สี่สิบห้า องศาเลียดๆมากับพื้นนะครับ ให้ดูว่าเฮ้ยเรากำลังมองงานศิลปะอยู่ ในตัวของเมนูอาหาร จานสีพื้นอะไรเงี้ยครับ จะเน้นสีแบบว่า พาสเทล สว่าง ไม่ดูแบบว่า contrast ตัดดำจนเกินไป แต่ว่าในส่วนของสี background ครับจะให้สีเขียว เพราะว่าเวลาเราเห็นเมนูของเวียดนามเนี่ยครับจะเห็นว่าเมนูของเขาแต่ละเมนูจะเต็มไปด้วยพืชผักธัญญาหาร สมุนไพร ซึ่งล้วนแล้วแต่มีสีเขียวทั้งนั้นเลยครับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ครับที่สนใจเรื่องการถ่ายภาพอาหาร หรือว่าการถ่ายภาพแนวอื่นๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องสนใจก็คือแบบว่า basic เรื่องเรื่อง lighting เรื่องการใช้อุปกรณ์นะครับ ต้องรู้ให้ให้ลึกซึ้งขึ้นก่อนครับ พี่คิดว่า น้องๆควรจะเริ่มจากการมองมุมกล้องให้เป็นก่อนนะครับ ว่าเมนูอาหารจานนี้ควรจะเหมาะกับมุมกล้องยังไง ควรจะใช้มุมกล้อง สี่สิบห้า องศา สามสิบ องศา หรือ เก้าสิบ องศา เพื่อสื่อสารให้เมนูอาหารจานนั้นนะครับ ออกมาโดดเด่นที่สุด
Hey, where you got it, I'm the hottest around. They'll know it when they see you rolling them polars around it. With the top down, feeling the sounds quaking and vibrating your
จุดแรกที่เราคิดถึงเรื่องทำ Food Styling นะครับใน Magazine Food Stylist เนี่ยเพราะเราเชื่อว่าอาหารเนี่ยนอกจากที่เราจะรับประทานเสพสัมผัสกับรสชาติของมันแล้วเนี่ยการเสพหรือการสัมผัสทางตา ทางภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าใน ร้านอาหารที่หรูๆเนี่ยฮะจานหรูจะมีการออกแบบศิลปะการตกแต่งจานอาหาร ซึ่งเราเห็นคุณค่าตรงนี้ก็เลยให้โจทย์กับทีมว่าอย่างเล่มที่เราทำที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยก็คือ คอนเซปต์คือเป็นอาหารเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเลือกมาก็คือว่าเป็นเมนูจานที่คนที่เห็นปั๊บผู้อ่านเห็นจะต้องเข้าใจเลยว่ามันคืออาหารอะไร คืออาหารเวียดนามพออาหารเวียดนามแล้วเนี่ย เราอยากจะได้ภาพอาหารที่มันเหมือนงานศิลปะ เหมือนภาพวาดเหมือนจิตรกรรมนะครับฉะนั้นเป็นโจทย์ที่ทางทีมจะต้องไปขบให้แตกครับ ในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอาหารคงเหมือนกับเพลงมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ละยุคแต่ละสมัย จน เหมือนกับว่ามีการประสานระหว่างวัฒนธรรมตั้งแต่สองวัฒนธรรมขึ้นไปที่เรียกว่าฟิวชั่น อาหารฟิวชั่นนี่เป็นการเอาวัฒนธรรมไม่ว่าจากตะวันออกหรือตะวันตกหรือตะวันออกด้วยกันผสานกันขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมทางอาหารโดยมีลักษณะเด่นของมัน คราวนี้ฟิวชั่นเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในแวดวงอาหารมาอยู่นานพอสมควร วันนี้มันรู้สึกว่า มันจะต้องหวือหวาขึ้นไปอีกวันนี้ก็เลยมีคำศัพท์อันหนึ่งที่พูดกันบ่อยก็คือ fashion food หรือ food fashion เนี่ย เป็นการเอาสี จากธรรมชาติของอาหารต่างๆเนี่ยมาร้อยเรียงกันทำให้เกิดเป็นภาพงานศิลปะขึ้นมา กระบวนการความคิดทั้งหมดเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยคงจะต้องกำหนดก่อนว่า ในแต่ละ issue เนี่ยธีมจะต้องเป็นธีมอะไร สมมุติว่าถ้าเป็นจีนนะครับสิ่งที่พอคนเห็นจากภาพปั๊บทราบเป็นจีนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราเอามากองรวมกันหมดบนโต๊ะนะครับแล้วก็มาค่อยคัดออกมาทีละอย่างละอย่างจนได้ลักษณะเด่นในของแต่ละวัฒนธรรมนั้นๆ นะครับอย่างจีนเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นจีนเนี่ยตะเกียบ เส้นก๋วยเตี๋ยวองค์ประกอบลักษณะเด่นต่างๆเหล่านี้เราจะมาผสมร้อยเรียงกันในภาพภาพหนึ่ง ได้อย่างไรอันนี้เป็นโจทย์ที่เราต้องไปคิดแล้วก็ร้อยเรียงก่อนจะออกมาเป็นภาพเราจะต้องใช้การเรื่องของสเก็ตก่อนนะครับวาดภาพแบบคร่าวๆกันแล้วมาดูกันว่าการวางตำแหน่งภาพแต่ละภาพเนี่ยแต่ละอย่างจะเป็นยังไงนะครับ prop ต่างๆที่มาวางจะเป็นยังไงตัวหนังสือจะวางตรงไหนหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะทำเรื่อง pre-production คือถ่ายแล้วมาดูกัน นะครับเป็น mock up เป็นตัวอย่าง แล้วหลังจากนั้นประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แก้ไขกันจนตกผลึกแล้วถึงจะเข้าสู่กระบวนการการถ่ายทำจริงครับ สิ่งแรกที่ที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษเนี่ยคงจะต้องเป็นเรื่องของเนื้อหาของอาหารแต่ปกติแล้วเนี่ยพอพูดถึงหนังสืออาหารปั๊บเนี่ยคนมักจะนึกถึงแม่บ้าน ซึ่งเราคิดว่าในปัจจุบันนี้แม่บ้านการทำอาหารจากแม่บ้านเนี่ยคงจะน้อยลง บทบาทการทำอาหารอยู่ที่พ่อครัวเชฟ นะครับหรือคนที่ทำอาหารเป็นอาชีพเลยแม่ค้าต่างๆนั่นเนี่ยในเนื้อหาเนี่ยจะเน้นเรื่องของศิลปะแล้วก็การตกแต่งอาหารสำหรับคนในสายอาชีพมากกว่า นะครับซึ่งผมว่าเป็นลักษณะเด่น ของหนังสือด้วยอย่างเชฟจากต่างประเทศเชฟจากไทยมีแนวคิดอย่างไรที่แตกต่างกันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่ง ที่เราคิดว่าเป็นงานศิลปะและเป็นศิลปะในเชิงพาณิชย์ด้วยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ หนังสือ Food Stylist เนี่ยก็คือ หนังสือที่ช่วยให้คนทำอาหารนะฮะ จากแรงบันดาลใจจริงๆการทำอาหารเนี่ยมีหนังเรื่องหนึ่งเคยพูดว่าทุกคนก็สามารถทำอาหารได้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่คนที่จะมองเห็นศิลปะในการทำอาหารอย่างลึกซึ้งเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์กันไปนะครับอาหารไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราสัมผัสจากรสชาติเท่านั้น ในการที่เราเห็นสัมผัสได้ด้วยตาอาหารสามารถที่เป็นสื่อในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่วันเกิดวันแต่งงาน หรืองานศพ ในทุกๆกิจกรรมหรือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง คนด้วยกันเองเพราะฉะนั้นหนังสือ Food Stylist เป็นหนังสือที่ เราพยายามจะชูประเด็นเรื่องของการออกแบบการตกแต่งอาหารซึ่งมันคือ มูลค่าเพิ่มเป็นศิลปะในเชิงของพาณิชย์ ในธุรกิจทำอาหารจะเห็นสังเกตได้ว่าปัจจุบันร้านอาหาร ที่มีชื่อเสียงล้วนต้องมี Food Stylist หรือแม้กระทั่งรายการทีวีที่สาธิตการทำอาหารก็จะต้องมี Food Stylist ที่อยู่ในนั้นภาพอาหารจะสังเกตว่ามี Food Stylist อยู่เบื้องหลังแทบทั้งสิ้น ครับก็หวังว่าหนังสือ Food Stylist เนี่ยจะเป็นหนังสืออีกทางเลือกหนึ่ง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่รักการทำอาหาร ตั้งแต่คนที่จะเริ่มต้นหรือจะเป็นแบบมืออาชีพก็แล้วแต่นะครับ คงเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นความคิดใหม่ๆที่จะมานำเสนอกันต่อๆไปครับ
I can't wait, can't wait your love. Can't wait, I can't wait, can't wait your love. Can't wait. Girl, squash that, got a sweat that can't doubt if I that. I'm worried where you at, where you gonna come back and heal this. What you started, we ain't finished, we just beginning. But now you're on the run, hun. Leaving the job undone. You the one that own it slowly. I'm approaching faithfully. We can make it happen like it's supposed to be. You and me in a dream, surely now, come on. Ooh, baby, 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 baby. You got me.